กระต่ายสีชมพู
เงยหน้าขึ้นแล้วแบบน่ารักแม่น่ารักมาก
มากินข้าวลูก แม่ได้เนี่ย อย่ามากัดแม่เด้ นี่แม่เองลูก นี่แม่เอง โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย ตาย
ห่วย อีว่าฟองออกว่ะลูกพี่
พ่อกันเลยสิรู้ลูก แม่เอง นี่แม่เองลูก นี่แม่เอง แม่เอง นี่แม่เอง แม่นะเนี่ย แม่ แม่ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มื้อนี้เฮาได้ชุดใหม่มาอีกแล้วพี่น้องค่ะ
โอ้
มื้อนั้นชุดไก่ มื้อนี้เป็นชุดกระต่าย เบิ่งกันสิเป็นจั่งใด จะใส่ชุดนี้ลงไปให้อาหารน้องกระต่ายนะคะ มันสิว่าเป็นหมูมันบ่
แต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่น้อง
กระต่ายสีชมพู
เงยหน้าขึ้นแล้วแบบน่ารัก แม่น่ารักมาก
เป็นกระต่ายอยู่บ่
เป็นกระต่ายแบบน่ารักแฮง อุ๊ย แม่น่ารักมากเลยอ่ะ แบบแบ๊ว สรรหาอีหลีพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น
เป็นกระต่ายอยู่บ่
เป็นกระต่าย หน้าน้องแบบแบ๊วอ่ะ
ไปให้กระต่าย อาหารกระต่ายจ้ะ
โอ้ย ปกติย่างซื้อกับเมื่อยแล้วเด้อนี่ แฮงล่มๆ มานี่ สู้กันเลย โอ้ โอ้ โอ้
ตายละ ทุกอย่าง ทุกอย่าง หมาเห่า อย่าเห่าแม่ นี่แม่เอง แม่เอง ตายละบานไก่แตกตื่นเบิดละหุ่น
หนีแล้ว
มากินข้าวลูก ไปตักข้าวให้แม่แน่เร็ว ไปตักข้าวให้แม่แน่
มาแล้วลูกเรา อย่าเฮ็ด
อย่ามากัดแม่เด้ แม่เด้เนี่ย อย่ามากัดแม่เด้
เอาอันนี้สามตัว
แม่เอง นี่แม่เอง
เฮ้อ เฮ้อ หวาน
นี่แม่เอง นี่แม่เอง ไปแล้วหมากะย่าน
ว่าแม่มันหนีเขาโกงแล้วตัวนึง
นี่แม่เอง
มาแล้ว มาแล้ว อีตัวปัญหามาแล้ว อีไก่ตอกมาแล้ว นี่ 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 พื้อแล้ว พื้อแล้ว
มันเป็นศัตรูกับฉันค่ะ
กับตุงหนิงตลอดกาลเหรอ ไก่ตอกอะ แบบน่ารัก
พี่น้อง
แบบน่ารักมากเลยอะ
เอาลูกอ่ะ
โอเลี้ยง
ยายายา กระต่ายน้อยเห็นแม่ไหม กระต่ายออกลูกอีกแล้วพี่น้อง กระต่ายย่าน กระต่ายย่าน นี่แม่เอง
บุ้ย จะแล่น
นี่แม่เองลูก นี่แม่เอง
จนออกมาซองเบิงเบิดแม่ จนมุดมาฟังนี่
ฮะ
จนพากันมุดมาฟังนี่นะ มาเบิง
ลูกกระต่ายไง คอนเซ็ปต์กระต่ายวันนี้ นี่แม่เอง อย่าเห่าค่ะ สรุปแล้ว บ่จักหมา บ่จักไก่แล่นหนีเบิด ลูกพี่กำลังมาแล้วบ่
แต่นี้ของผม บ้านสวนแต่ละมื้อแต่ละเดย์
เปลี่ยนจากไก่มาเป็นกระต่ายกับบ่ประสบผลสำเร็จ บ่จักหมาบ่จักไก่ย่านหนีเบิด
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ตื่น แต่ว่ากระต่ายน่ารักมากเลยอะ
งัว กาหลง กาหลง เห็นแม่บ่
จะอีกาลงแม่
เอ้าเอ้า
ตาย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 งัวย่านอ๋อ
โอ้ จะได้สิออกคอก
แม่อันไรกาลง
นั่นเด้ออีกาหลงนั่น
ไม่ไงล่ะ
เออ
มันเป็นสาวแล้ว
ยังอ่ะ
มันย่าน งัวกับย่านพี่น้องขา
ก็ตายอย่างที่เป็น ก็เอางวไปปล่อย
งัวสิตื่นครับบ่ งัวตื่นมาสิแล่นรู้ลูกซะแล้วเนาะ
เนี่ย <laughs> พี่ไออีกาหลงยังแลน <laughs> เบิ่งลูกเจ้าก่อนค่ะแนมล่ะ แสนซับ นั่น
บอกครับนี่แม่เองแต่ครับนี่แม่เอง
<laughs> เขาสิเรียนใส่ด้วยค่ะ <laughs> ห่วย
แม่มา
เอา
ไม่ยังล่ะ
รุดล่ะ เอามาแม่
มันเป็นเหมือน power bank เหรอคะสีส้ม
ใช่ งัวควายกระจอบว่าสั่นบ่ประสบผลสำเร็จดอก งัวควายกับย่านคือเก่า อ่ะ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  แม่จะปล่อยมากินหญ้านะ
<laughs> แล้วยืนสโวเซเวแม่คิดเบิ่ง แต่ละตัว
ย่านย่าน ฮัลโหลไหม มาไหมลูกมาไหมเดี๋ยว
ว้าย
สักกระโยงดงดง โอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย
ห่วยอีว่าฟองออกว่ะลูกพี่
มั่วกันเลยสิรู้ลูก แม่เองนี่แม่เองลูก นี่แม่เอง แม่เองนี่แม่เอง แม่นะเนี่ยแม่ โอ้ มองดิล่ะ
วะหุ่น
โอ้ตายตายตาย
แม่ ฟองแน่น
แม่เองมักลา นี่แม่เองค่ะ เนาะ ยังกลัวค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะล้ม
แม่ลูกเนี่ย
พี่ไก่มาไหนเนี่ยฟองมันออกแล้วมันออกมาต้น
ออกแล้วแลนเด้อค่ะเดือนนี้ไผนี้วันเด้อค่ะ
แหกมีใครมีมันนะคะ
แม่มันโดดอีหลีเด้อน่ะ
นี่แม่เองแสนซับ
นี่แม่ นี่ตามันเข้าไปแล้วเนี่ย
ปล่อยออกมานะคะ
ผู้ใดสิได้เอาเขาพ่อเขาอีกวะ <laughs> อยากพ่อเขาอีก
พอประสบผลสำเร็จง้อคุ้ยยานถึงเก่า ชุดใหม่ค่ะ